กราบเรียนท่านธนวัฒน์พลอยโสพล รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นในฐานะประธานในพิธีที่เคารพ กับผมนายสายันผาน้อย ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต1ในนามของคณะกรรมการจัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2556 จังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 23 ค่ายศรีพัชรินทร์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นผู้บังคับการกองพันทหารม้าที่ 6 ผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดขอนแก่น ผู้อำนวยการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยเขต 6 ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 25 ท่านผู้อำนวยการสถาน
เป็นสารของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีเนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2556 วันที่ 12 มกราคม 2556 เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2556 ดิฉันขอส่งความรักความปรารถนาดีมายังเด็กและเยาวชนตลอดจนผู้ปกครองที่มีส่วนสำคัญในการส่งเสริมและพัฒนาเด็กและเยาวชนของประเทศทุกคน
ธรรมโมวาทของสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกขอกราบเชิญครับ
พระวรโมวาท สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกวันเด็กแห่งชาติพุทธศักราช 2556 เด็กย่อมเป็นที่หวังของพ่อแม่ครอบครัวและสังคม ว่าจะเป็นคนดีมีความเจริญก้าวหน้าและทำให้ครอบครัวสังคมและประเทศชาติบ้านเมืองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป แต่การที่เด็กจะเป็นคนดีมีความเจริญก้าวหน้าได้ตามที่ทุกคนปรารถนา ต้องการนั้นผู้ใหญ่ในครอบครัวสังคมและชาติบ้านเมือง ก็จะต้องทำดีเป็นคนดีและเป็นตัวอย่างที่ดี ให้เด็กได้เห็น เป็นแบบอย่างให้เด็กได้ทำตามเป็นบทเรียนให้เด็กได้รู้และเข้าใจจากการกระทำจนเกิดเป็นนิสัยหรือความเคยชินประจำตัว สิ่งดีๆดังกล่าวนี้ไม่อาจจะเกิดขึ้นได้เพียงแต่ความปรารถนาต้องการเท่านั้น แต่ต้องลงมือปฏิบัติอย่างจริงจัง ทั้งฝ่ายให้และฝ่ายรับที่สำคัญ ต้องเป็นการกระทำบนพื้นฐานของความปรารถนาดีหรือเมตตาอย่างแท้จริง เมื่อทำได้เช่นนี้เด็กก็จะไม่เกิดความรู้สึกว่าผู้ใหญ่ได้แต่สอน แต่ไม่ทำและเมื่อทำได้เช่นนี้เด็กก็คงยอมรับและยอมตามทำตัวให้เป็นคนดีได้สมปรารถนาของผู้ใหญ่ทั้งได้ประสบสิ่งที่เด็กเองปรารถนาเป็นความดีของชีวิตสำหรับตนตลอดไปขออำนวยพรครับ
ครับลำดับต่อไปครับ จะเป็นการอ่านปฏิญญาสากลนะครับว่าด้วยสิทธิเด็กและเยาวชน